ก่อนหน้านี้บีได้ทำแกงอ่อมหมูไปแล้ว วันนี้บีจะมาทำแกงอ่อมไก่ค่ะ ไก่ที่บีชอบกินที่สุดนั่นก็คือไก่เมืองเมืองไก่บ้านๆไก่บ้านเรานะคะ อร่อย ถ้าเป็นพวกไก่พันไข่ไก่พันเนื้ออะไรแบบนั้นมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ ไก่เหนียวอร่อยบีชอบ แต่ที่นี่มันหาซื้อไม่ได้ก็ประทังกันไปก่อนค่ะ รอบนี้บีก็จะแกงเหมือนรอบที่แล้วเลย เพียงแต่ว่ารอบที่แล้วเป็นเนื้อหมู รอบนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะ วันนี้บีจะมาเล่าเรื่องกฎหมายรถยนต์ของประเทศญี่ปุ่นให้ฟังเอาเท่าที่บีรู้นะคะ อันไหนที่ไม่รู้ก็แล้วไป ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวได้มาแอ่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลองสังเกตรถเขาดู ไม่ว่ารถจะหรูขนาดไหนบ่ว่าจะเป็นกันน้อยกันใหญ่ตะเมาะแต่แมะ รถทุกคันก็จะมีฟิล์มที่คล้ายๆกัน ซึ่งนั่นก็คือกฎหมายญี่ปุ่นเขาบังคับว่าฟิล์มด้านคนขับ แล้วก็ข้างคนขับ แล้วก็ด้านหน้า จะต้องโปร่งใสมองเห็นคนขับอย่างชัดเจน ส่วนกระจกด้านหลังคุณจะติดทึบยังไงก็ได้ติดจนไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ ถ้าเป็นรถสปอร์ตล่ะอ่ารถสปอร์ตมีแค่กระจกข้างหน้ากระจกด้านข้างคนขับ แล้วก็ด้านด้านคนขับ แล้วก็กระจกด้านหลังใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นรถสปอร์ตส่วนใหญ่ก็คือไม่มีกระจกหลังเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบเปิดหลังคาได้ มันก็จะเป็นแบบใสๆเลยค่ะทุกคน จริง ๆ แล้วถามว่าเขาติดฟิล์มไหมอย่างรถบีก็ติดฟิล์มนะ แต่ติดบางมาก โอ้ยโกได้ติด แล้วที่ประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่ เขาไม่ได้จอดรถในร่มเหมือนบ้านเรา ถ้าใครมาเห็นรถที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ บีอยากจะบอกว่าสงสารมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านมือสอง ร้านมือหนึ่ง ร้านอะไรก็แล้วแต่ที่ขายรถ เขาก็จะจอดรถตากแดดกันทั้งหมดเลยค่ะ น่าสงสารมาก แล้วแดดที่ญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้ร้อนมาก เท่าที่บีอยู่ญี่ปุ่นมาเกือบจะสี่ปีนี่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยแซงรถกัน ถ้าเกิดว่าเป็นรถสองเลน เป็นถนนสองเลนแบบนี้นะคะ อย่างบีขับไปทำงานนะคะ ทางมันแคบ มันวิ่งได้แค่แบบเลนหนึ่งคันหนึ่งก็เต็มเลนแล้วอะมันไม่สามารถแซงกันได้ แล้วคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่บ้านนอกคือคนแก่ๆทุกคนทุกคนจะติดรถส่วนใหญ่จะติดป้ายว่า อะไรนะ คนแก่ ป้ายคนแก่ แล้วถ้าไปเจอคนแก่ขับรถอยู่ข้างหน้านะ ทุกคนเอาแล้วงานเข้าแล้ว เขาจะขับกันประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ คนแก่ส่วนใหญ่ก็จะขับประมาณ สี่สิบ ซึ่งโดยความที่เราเป็นคนไทยนะคะ มาใหม่ๆบีบอกเลยว่าโอ้โหแอบแช่งตามตูดเลยทำไมขับรถช้าอย่างนี้วะนิสัยคนไทยค่ะ แต่ตอนเนี้ยชินชินถ้าห้าสิบเนี่ยโอเคสำหรับบีโอเคเลย แต่ถ้าสี่สิบเนี่ย มันก็ล่ำไห้ล่ำเหลือไปอย่างเตานี่ การไปจะอันนรถก็จ้าเตะจ้าว่ะ บางทีเจอรถแบบนี้นะคะ อารมณ์เสียมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเร่งเครื่องแซงขึ้นไป เราอาจจะไปเจอตำรวจดักอยู่ข้างหน้า แล้วที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เท่าที่บีดูจะไม่มีกู้ภัยเหมือนบ้านเรา บ้านเราเหมือนจะเป็นมูลนิธิ คือกู้ภัยแบบมีคนเอารถไปบริจาคอะไรแบบเนี้ย แล้วรถกู้ภัยของแต่ละมูลนิธิก็ไม่เหมือนกันเลย แต่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ทั่วประเทศญี่ปุ่น จะเป็นรถ ambulance หมดเลย คือจะเหมือนกันหมด แล้วที่ญี่ปุ่นก็คือรถ ambulance เนี่ยก็คล้ายๆรถกู้ภัยนั่นแหละ แล้วก็จะมีกู้ภัยกับนักดับเพลิงเขาจะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเป็นทีม แล้วช่วงไหนที่อากาศร้อนหรือว่าอบอ้าวสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เขาก็จะขับรถไปสองคันนะคะ โดยมีรถดับเพลิงขับไปข้างหน้า แล้วก็รถกู้ภัยเหมือนรถกู้ภัยนั่นแหละ ambulance ตามหลังไป แล้วเขาก็จะประกาศ บอกว่าให้ระมัดระวังไฟไหม้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศชื้นร้อนอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าฝนจะตกเขาก็ขับรถไปกันนะคะ รถพวกนี้จะมีเสียงแบบว่า ติ้งติ้ง ติ้งติ้ง จะเสียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดังมากอยู่ที่ไหนก็ได้ยิน สำหรับนักกู้ภัยหรือว่านักผจญภัยนักผจญเพลิงอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ นักดับเพลิง ทุกคนต้องผ่านการอบรมนะคะ แล้วบีเคยดูข่าวด้วยว่านักดับเพลิงอ่ะเขามีเงินเดือนที่สูงมากทุกคน คือใครก็อยากทำงานเป็นนักดับเพลิงนะคะ อันนี้ก็คือคนญี่ปุ่นเขาก็เล่าให้ฟังด้วย แล้วตำรวจที่ประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน ถ้าใครจะแต่งงานกับตำรวจญี่ปุ่นนี่ก็คือเขาจะสอบประวัติครอบครัวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะมาแต่งงานกับตำรวจญี่ปุ่นก็ได้ คือเขาเขาสอบประวัติหมดเลย คนที่จะมาเป็นตำรวจเขาก็สอบประวัติหมดเลยนะคะ เขาจะตรวจดูว่าเป็นคนดีไหม บีเคยเกริ่นไว้หลายรอบแล้วนะคะ ว่าบีอยากไปถ่ายคลิปตอนที่รถญี่ปุ่นมันวิ่งอยู่ บีอยากให้ทุกคนได้เห็นรถญี่ปุ่นมันตะมุตะมิ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสสักที ช่วงนี้บีก็ยุ่งด้วย มีหลายคนก็อยากเห็นสวนผักแล้วรออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีคลิปลงให้ดูค่ะ